เธอจ๋าเมนูน้ำลายสอมาแล้วจ้าตำแอปเปิ้ลเขียวกับแซลมอนโอ้โหลองทำกันดูนะเธอ ไม่น่าเชื่อมันเข้ากันอย่างที่สุดแอปเปิ้ลเขียวกรอบหอมเปรี้ยวกำลังพอดีเจอน้ำปลาร้าอื้อหือถ้าชอบกดใจกดเมคโครเซฟนะฉันได้แอปเปิ้ลเขียวมาจากแมคโครเธอ ประกันได้เลยของเขาอะสดสะอาดและปลอดสารเคมีแน่นอนเอาเริ่มจากพริกแห้งจ้าใส่กระเทียมนิดเดียวนะอย่าไปใส่เยอะเดี๋ยวน้ำเออต้มตำมันจะเซ็งง่ายน้ำตาลปี๊บค่ะชูรสค่ะปลาร้าก็ต้องมีนะจ๊ะเอ่อส้มมะขามไม่ใส่มะนาวนะกลิ่นมะนาวมันจะไปกลบกลิ่นแอปเปิลเขียวของฉันเนี่ยนางเอกฉันมาแล้วความเสียงความกรอบเธอเธอโอ้โหแล้วมันเปรี้ยวพอดีสดชื่นไม่ได้เปรี้ยวโชงชางแบบมะม่วงเปรี้ยว มีความกรอบความหอมเติมน้ำปลาร้าใส่แซลมอนเข้าไปอื้อหือใครไม่กลืนน้ำลายน้ำลายไม่สอนนะฉันแหม่เก่งจริงๆเลยเนี่ยถ้าชอบกดใจกดเม้งกด save นะแอปเปิลเขียวกรอบๆเปรี้ยวๆเธอเอ้ยเจอกับปลาร้าถ้าชอบนะ หาซื้อได้ตามแมคโครทั่วไปเลยจ้าลองหากันดูนะ